สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาได้จ้าไม่กินข้าวเช้าต้องกัน ตำซั่วแตงผักขา <laughs> ได้ผักขามาอย่างมันเป็นแนวอื่นก่อนก็เห็ดกิน อืม
I don't know, dude. No, more from the Beer Room Building Secret Gaming Room. I mean, he already knows about the secret relationship. Hold on. I think I might be calling.
พูดได้หัวจักผักอันนี้นะ
No,
ก็กรอบกรอบดีดี อืม ตำใจบักพริกแห้ง กินตำแต่เช้าเลย อืม สั่นหิวข้าว อืมผักขา เออ